คุณ นะครับขอบคุณ เพื่อนเพื่อนครูน้องๆนะครับ เพราะว่าบางโปรแกรมที่ผมเห็นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเป็นเป็นสื่อการสอนที่ดีครับ ทุกอย่างถึงแม้ว่าบางบางอย่างเป็นดูดูเราจะดูเหมือนว่าเอ้ย PowerPoint มันเก่า แต่เดี๋ยวนี้มันก็พัฒนาขึ้นนะครับ สามารถเอาอัปโหลดวิดีโอ เป็นวิดีโอหรืออัปโหลดจาก Google เอาก็ได้นะครับ แล้วก็ เออ
ไม่เป็นไรผมตัดได้
แล้วก็บางอย่างเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่เคยเห็นนะอย่าง Word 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 War
โอ้
Word Word เอ้ย Word War เออถูกแล้ว
ดีนะที่นั่งคนละฝั่งนะ ฝั่งรุ่นใหม่กับรุ่นเก่า
นะครับ Word Word เนี่ยเออ Word Word War เออนะครับอันเนี้ย โอ้สุดยอดเลยครับที่ได้เลยเนี่ยอันเนี้ยทำใช้นะครับ อันอื่นอันอื่นก็โอเคนะครับ อันอื่นก็โอเค นะ Canva ก็ใช้ได้ครับนะครับ ส่วนใหญ่ก็ ดีครับถือว่าถือว่าเป็นเป็นเป็นสื่อให้ให้เน้นเน้นเน้นเด็กนักเรียนนะส่วนใหญ่ครูก็เน้นเด็กนักเรียนให้ให้มีประสิทธิภาพในการเรียนนะครับ เพราะถ้าถ้าสอนด้วย ไว้บอร์ดนะเดี๋ยวนี้เป็นไว้บอร์ดแล้วกระดานดำมันก็คง ก็คง เอ่อสื่อเอ่อนะสื่อก็คือแบบอาจจะเด็กไม่สนใจนะครับ ถ้าเป็นตามเนี้ยที่ผมดูมาเนี่ยโอ้โหผมขนาดขนาดเราเราเราอายุเยอะแล้วนะยังสนใจเลยยังมันเออมันน่ามันน่าสนใจเว้ยอะไรเงี้ยนะครับนะครับ ก็ก็ขอให้พัฒนาไปเรื่อยๆครับ ขอบคุณมากครับผม
โอเคครับก็พี่พี่ปัญญาต่อมาอาจารย์นิด อ่าพี่ปัญญาต่อ
แก่กว่า
สักสามคน สี่คนอาจารย์ติ๊กด้วย โอเคท่านประธานหลักสูตร
ก็ ยินดีมากนะครับที่แผนกอิเล็กทรอนิกส์เราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้เป็น ตัวกลาง ตัวกลางแบบหนึ่งที่ได้ เป็นเวทีให้กับ น้องๆทุกคนนะครับได้มานำเสนอสื่อนำเสนอ แนวความคิดหรือว่าที่ผมชอบมากนะอย่างอาจารย์ไพโรจน์เนี่ยครับอย่างอาจารย์นุ้ยเนี่ยครับนำเสนอขั้นตอนหรือกระบวนการในวิธีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้สื่อประกอบอันนี้คือสิ่งที่ดีมากครับและยิ่งถ้าเราอย่างอาจารย์ไพโรจน์ ท่านนำเสนอมาเนี่ยว่าในเรื่องการหาคุณภาพสื่อ อย่างเงี้ยมันจะเป็นตัวที่การันตีทางด้านวิชาการว่าสื่อเราเนี่ยมีคุณภาพทางวิชาการสามารถนำไปเผยแพร่ได้ แล้วถ้าเราทำเวทีนี้อย่างที่อาจารย์ก้อนกำลังจะพัฒนาอัปเกรดมันขึ้นมาเนี่ยครับก็จะทำให้เป็นเวทีกลางที่เราสามารถจะเผยแพร่สื่อและเป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับผมยินดีมากนะครับชอบด้วย สิ่งหนึ่งที่อาจารย์วัชชัยพูดคือเอ้ยสื่อ PowerPoint เรามันดูเหมือนเราเก่าไปแล้วนะ แต่เดี๋ยวนี้มันก็จะมีอย่าง Canva เนี่ยครับที่มันเกิดขึ้นมา อย่างหนึ่งก็คือ Canva มันเป็นภาพเวกเตอร์นะครับ สื่อ PowerPoint เราส่วนมากมันตอบสนอง bitmap ใช่ไหมครับเวลาขยายมากๆแล้วภาพมันก็จะแตกขึ้นมา แต่ถ้าเราไป ทักษะทางด้าน PowerPoint นะครับแต่เอาไปสร้างใน Canva นะครับแล้วก็ดาวน์โหลดมาให้มันมี คุณภาพในลักษณะเป็น PowerPoint ที่เป็นสร้างโดย เวกเตอร์มันก็จะได้ความคมชัดแล้วก็สีที่สวยนะครับถ้าเราไม่ได้เอา PowerPoint ไปขยายอีกเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพสูงกว่า PowerPoint ที่เราใช้อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เออมันเกิดแนวความคิดที่ทำให้เพื่อนๆอีกหลายๆคนเอาไปประยุกต์ใช้ ในอนาคตได้แล้วผมก็หวังว่าเวทีนี้หรือ หรือว่า กลุ่มเราเนี่ยครับจะทำให้สื่อของเทคนิคดอนเมืองเราพัฒนาขึ้นไปนะครับก็ยินดีมากแล้วก็ขอบคุณมากที่เห็นแผนกเราเป็น เป็นเวทีที่จะพัฒนาอะไรได้มากกว่านี้ต่อไปอีกในอนาคตครับ
ขออาจารย์วรรณรัตน์กล่าวปิดโครงการเลยครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องชื่นชมนะคะที่หัวหน้างานสื่อนะคะได้จัดโครงการแลกเปลี่ยนแนวทางการพัฒนานวัตกรรมสื่อการจัดการเรียนรู้กับเพื่อนครู ซึ่งเป็นก้าวแรกนะคะที่พวกเราได้มีโอกาสได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันนะคะโดยเฉพาะวันนี้นะคะแผนกเราก็มากันครบทุกคนนะคะแล้วก็พร้อมนะคะที่จะ รับสิ่งใหม่ๆนะคะจากน้องๆนะคะทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย นอกจากสื่อที่นำเสนอในวันนี้เนี่ยก็ยังมีอีก เยอะมากนะคะโดยเฉพาะการจัดการเรียนการสอนของ เทคนิคดอนเมืองของเรานะคะหรือว่าในทางช่างอุตสาหกรรมพาณิชยกรรมช่างอากาศยานเนี่ย สิ่งหนึ่งนะที่เราจะต้องนึกก็คือว่าในเรื่องของการที่จะทำอย่างไรนะคะให้เด็กเข้าใจนะคะในบทเรียนในเนื้อหานะคะแน่นอนว่าความเปลี่ยนแปลงอ่ะมันต้องมีนะคะเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะแต่พวกเราเนี่ยทุกคนเนี่ยสามารถนะคะโดยเฉพาะเห็นจากฝีมือน้องๆทุกคนเนี่ย แม้ว่าจะมีงานอย่างอื่นนะคะทำอยู่มากมายนะคะเราก็ได้มาถึงขนาดนี้นะคะแล้วก็บางอย่างเนี่ยเป็นสิ่งใหม่ที่ทำให้พี่เองนะคะก็เกิดไอเดียนะคะพวกเราเนี่ยถือว่า สามารถให้คำปรึกษาในบางเรื่องนะคะเพราะฉะนั้น อนาคตนะคะก็เสนอหัวหน้างานสื่อนะคะว่าแนวทางต่อไปเนี่ยเราอาจจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการนะคะตรวจสอบสื่อนะคะอาจจะมีข้อคิดเห็นเฉพาะบางสาขานะคะว่าสื่ออันเนี้ยที่เป็นอยู่เนี่ยเอ่อเป็นเป็นตัวอย่างเป็นแนวทางให้กับคนอื่นๆที่อยู่ในแผนกในสาขานะคะแล้วก็สามารถนำมาเพื่อพัฒนาใช้ต่อไปและที่สำคัญเราต้องขอรับการสนับสนุนจากผู้บริหารนะคะโดยเฉพาะสื่อใหม่ๆที่ต้องใช้เทคโนโลยีใช้อินเทอร์เน็ตนะคะสอนสอนอยู่นะคะเน็ตหลุดนะคะไม่สามารถเข้าเน็ตได้มันก็ fail นะคะเพราะฉะนั้นความพร้อมของของการใช้สื่อแต่ละอย่างเนี่ยเราอยากใช้แต่เราก็จำใจ ที่ต้องเลือกเหมือนกันนะคะก็ฝากการขับเคลื่อนต่อไปของหัวหน้างานสื่อนะคะก็คือการแนวทางทำอย่างไรนะคะให้สื่อเราเนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ขอรับการสนับสนุนจากผู้บริหารนะจากการ วันนี้นะคะจากโครงการหรือกิจกรรมวันนี้เราก็ได้ข้อคิดได้แนวทางหลายๆอย่างนะคะก็สามารถที่จะเขียนเพื่อจะขอให้ทางผู้บริหารเนี่ยดำเนินการต่อไปกับสาขาอื่นๆนะคะเราก็ยินดีที่จะลงไปช่วยกันเนาะค่ะขอบพระคุณมากค่ะขอขอบคุณทุกคนด้วยขอเสียงปรบมือให้ทุกคนด้วยค่ะ
ครับ โอเค ครับอย่างอย่างน้อยผมก็มีกำงานอยู่ประมาณยี่สิบคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ไปกระจายนะน้องนะอ่าขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งร่วมกันแล้วก็ขอปิดเลยนะครับ